อุปส์ จีซูBlackpink ยอมรับตรงๆ จองแฮอินเป็นจุดๆๆแล้ววิดีโอชื่อ PartnerAbilityTestEP01 Snowdrop จองแฮอิน and จีซูแฮอินเป็นบลิ๊งค์เหรอ ถูกอัปโหลดในช่อง YouTube อย่างเป็นทางการของ Disney+ Korea โดยจองแฮอินและจีซูปรากฏตัวในละครเรื่อง Snowdrop ทางช่อง JTBC ได้ทำการทดสอบ PartnerAbilityTest เพื่อตรวจสอบว่าเขารู้จักกันดีแค่ไหน จองแฮอินกล่าวว่าจีซูสอดคล้องกับตัวละครยองโร 100%แต่จีซูเปิดเผยคำตอบคือ 80%จากนั้นเธอก็พูดว่ายองโรซื่อสัตย์กว่า มีหลายครั้งที่ฉันอารมณ์เสียและไม่อยากแสดงความรู้สึกนั้นให้ใครเห็น ในกรณีของยองโร เธอจะโกรธร้องไห้ และพูดออกไปทันที ฉันคิดว่าเธอน่าทึ่งจริงๆ ในทางกลับกัน จีซูกล่าวว่าอัตราการ synchronize ของจองแฮอินและอิมซูโฮอยู่ที่ 88%อย่างไรก็ตามแฮอินเชื่อว่าคำตอบควรอยู่ที่ 50%หลังจากนั้นจองแฮอินได้คำถามเกี่ยวกับชื่อเล่นของจีซูอย่างถูกต้อง โดยตอบว่าชิชู จีซูนี่ชู โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขายังอธิบายชื่อชิซูนี่โดยกล่าวว่าสมาชิกเรียกเธอว่าพี่ชิซูนี่แบบสั้นๆ ว่าจีซูนี่ จีซูประหลาดใจกับคำตอบของจองแฮอิน เธอโต้ตอบว่าคุณรู้ได้อย่างไร เขาเข้าใจถูกต้องทั้งหมด มันเป็นคำตอบที่สมบูรณ์แบบ จากนั้นจองแฮอินก็ยืนยันว่าเขาเป็นบลิ๊งค์นั่นเอง นอกจากนี้จองแฮอินทำให้จีซูตกใจอีกครั้งสำหรับคำถามที่ถามว่าเมื่อ Blackpink แปลงร่างเป็นตัวละครฟรอเซนเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 4 ปีเดบิวต์ของพวกเขาจีซูเลือกตัวละครตัวไหน โดยแฮอินได้คำตอบที่ถูกต้องว่าเอลซ่า เมื่อจีซูถามว่าเขารู้คำตอบไปอย่างไร จองแฮอินดึงความสนใจในขณะที่เขาพูดอย่างมั่นใจว่าฉันรู้เพราะฉันเป็นบลิ๊งค์หากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ